อิหยัง
ปลาขาวไทยปิ้งกินกับข้าวฮ้อนๆ คือสิแซ่บ
โอ้ ไปปิ้งแล้วก็บ่ปิ้งให้เด้อ
กูบ่ได้ใส่มึงได้ล่ะ น้ำหนาซ้ำมึงนี่สิไปดังไฟปิ้งให้กูได้อ่ะ
ไปปิ้ง
เฮ็ดกินเองกูได้ล่ะ กูบ่ได้ยากนี่ล่ะ
เออ ไปเฮ็ดกิน
เดี๋ยวเบิ่งเอ็นมึงเนี่ยยังนี่ไปดังไฟติดอ่ะ
เอาแม่ป้า เจ้าคือนานมันดันปิ้งแท้ป่าน่ะ ไฟมันคืออ่อนแล้ว
เอาไฟอ่อนก็ใส่ไหมสันวะ นี่ซัวซาดปานนั้นเด้อ
ต้มหม้ออีหยังเนี่ย
ต้มหม้อน้ำฮ้อน
หม้อน้ำฮ้อนกินอีกแล้ว
ซัวซาดหลายก็จะยิ่งจะจี้สันวะ จักว่าไฟมันอ่อนมันแห้งก็เติมมาสันวะ ไอ้สันวะ จักความกับคนนี่วะ มันเป็นหยัง มันบ่เป็นคน
เบิ่งต้มหม้อน้ำฮ้อนกิน ซื้อน้ำขวดมาให้ก็ได้ก็บ่กิน
กินแม่มันเลย
มากินแต่น้ำต้มอยู่นี่ น้ำฝนต้มอีกต่างหากเด้ เฮ็ดอิหยัง
ก็สิล้างปลาด้วย
ล้างปลาจะไปเอาถังนั้นมาล้าง ถังมาเขาบ่นั่นว่ามันบูด
โอ้ กูล้างใส่แต่เหิงเดี๋ยวนี้ มึงเมือนตาเบิ่งเขามันเป็นหยังอีห่าเนี่ย กูบ่สกปรก คือมึงเด้ มึงอะสะอาดแต่ปากเด้ แนวอื่นอะสกปรกหมดอยู่หั่นด้วย มึงคันล้างก่อนเป็นหยังค่อยว่า
เพราะว่ามันสิเอาปลามาล้างใส่ถัง
กูก็ฮู้จักความอยู่ด้วยว่า
มาเขา
อันผู้สะอาด สะอาดแต่ปากมันซื่อๆ ด้วย แนวอื่นว่าซั่น ดำปานใดมันสิล้างสิเสื้อเอง จังซี่แหล้ว อ่างล้างถ้วยจังซี่แหล้ว เขาซื้อมาเฮ็ดให้ดีๆ ก็เจ้าแม่นยังผู้ดำปื้อๆ อยู่
นะ ฮะ รับพรไปยกหนึ่ง
ปากน่ะดีโพด แต่ว่ามือบ่เฮ็ด
เร็วๆ ปิ้งปลาหิวแล้ว
แม่มันสิหิวบ่หิวแล้วก็สิงึดเที่ยง
ปิ้งปลาขาวไทยจ้า เดี๋ยวเบิ่งว่าเกล็ดออกบ่เนี่ย
บ่ ข้าวเสียบพริกเลย
เตี๋ย ขี้ใส่ก็บ่ออก
บ่ บ่ออกทุกอย่าง
ปลาขาวไทยจ้า ก็คือปิ้งโอบเกียแล้วบัดนี้ โอบซ้ำนี่ติเกีย
ซ้ำนี่มันก็
เขาเอาเกียย่างโอบใส่แม่ป้าขาวๆ จนโพนอยู่
กะเกียนี่ล่ะ
เตีย
เขาใส่แล้วเขาไปปิ้งไฟมาขึ้นขาวจันพานซั่นตัว
อันนี้คือบ่เป็นขาวจันพานซั่นนะ
มันบ่ทันได้ถืกไฟมันสิขาวจังได จักแต่ถามแต่เว้าเนาะ โอ้ย เว้าละหมดอยู่นี่
ไปเอาหีบไม้พุ่นละมาปิ้งอะนะ
เอาแม่มันเด้อ หีบเก่าก็ดีอยู่อะ ล้างแล้วก็แล้วซั่นตั๊ว
เอาแต่หีบเก่าๆ เขาขี้เมียงอะนะมาปิ้ง หีบใหม่เขาซื้อมาให้ก็บ่ใส่
มันกินใส่มึงโลดหมูสนิมคันกิน
บาดนั้นว่าข่อยบ่ซื้อนั่นอันนี้มา ซื้อแต่แนวสะอาด อันแต่งหน้าแต่ง มักใส่อีหลีของเก่าๆ
ใช่ของเก่ามันบ่ทันเพทันพัง กูว่ามันเศรษฐีคือมึงเด้
โอ้ย สาธุ
มึงมันเป็นเศรษฐี มึงก็ต้องหาแต่ของใหม่เรื่อย เห็นว่าสิใช้หรือของเก่าอะ
เอาโอบทางเดียว ทางนี้ท่านได้โอบ ปิ้งปลาขาวไทยจ้า เบิ่งกัน ตัวใหญ่ใหญ่
ถือเกียนมันก็ถือไฟมันก็ขาวจันทานอยู่เด้อ ยังอ่อนสิโดบมันเจีย
เจีย
ลูกไฟบึ้มบึ้มกินมันนี่เป็นตะยากหรือดำปื้อปื้อ
โอ้ย สิว่าเป็นชั่วโมงพุ้นเต็งก็สิสุก
แล้วแต่มันสิสุกยามใดแล้ว
โอ้ย ยามมันหิวเนาะ
แล้วแต่แม่นสิหิวบ่หิวแล้วมันบ่เฮ็ดกิน
โดนปานใดเนี่ยแม่ป้า ชั่วโมงหนึ่งก็สิ
แล้วแต่มันสิสุกยามใดแล้ว กูบ่ได้งึดเด้ล่ะว่ามันสิสุกยามใด
ใส่ถ่านอีกบ่นี่ ปิ้งปลาขาวอีไทยจ้า ก็อีกจักอันครึ่งชั่วโมง โอ้ย อันสาม โอ้ย อันชั่วโมงหนึ่ง ค่อยไปหาปิ้งไก่มากินก่อนเด้อหั่นนะ
แล้วแต่แม่นสิซื้อหยังมากินแล้ว กูต้องมากินภาษาปิ้งไก่พันธุ์
ไปถ่าบ่ไหวดอก อีกแต่ชั่วโมงหนึ่ง กินให้อิ่มๆ แล้วเจ้า
กินอยู่แล้ว บ่ได้มักดอกเด้ไก่กาหน้ามง
ปิ้งปลาขาวใหญ่ เอาไปปิ้งปลาขาวอีไทยจ้ะ ตัวใหญ่ๆ บ้านพวกเจ้าเอิ้นปลาหยัง
บ้านไหนเขาก็เอิ้นคือกันหมดแหละ ลูกบ้านนอก
จะปิ้งปลาหยัง
ปลาขาวอีไทย
เอ้า ทางอื่นเพิ่นเอิ้นปลาหยัง
เขาก็เอิ้นปลาขาวอีไทยหมดแผ่นดินนั่นล่ะ
เตี้ย
ลูกบ้านนอก
เอาเตี้ย
อีไทยกับอีไทย
ปลาขาวอีไทยติเนี่ย
ปลาสร้อยกับปลาสร้อย
ติ เพิ่นเอิ้นปลาขาวอีไทยหมดติ
ก็สิเอิ้นหมดตัว
อ้าว มันสุกไปเนี่ย
สุกแล้ว มีแต่สิไปกินอย่างเดียว
ติ เอาไปกินเถอะ